สวัสดีครับ
เอ่อ เอก เป็นไงบ้าง ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย สบายดีไหม
ขอโทษด้วยนะครับ นี่เรารู้จักกันเหรอ
เอ่อ พี่ พี่ติณห์ไง ที่จะมากินข้าวที่บ้านเราวันเนี้ย
พี่ติณ ติณไหนอะ
พี่ติณที่เด็กๆเราวิ่งเล่นด้วยกันไง เราเคยเจอกันตั้งแต่เด็กๆแล้วอะ จำได้ปะ ที่เด็กๆเราชอบเรียกพี่ว่าพี่ตู่อะเรียกชื่อพี่ผิดตลอดเลยอะ พี่ตู่พี่ตู่จำได้ปะ
ตู่เหรอ ตู่เออตู่ ผมรู้จักแค่ตุลอะ
ตุลชื่อพ่อพี่ พี่เป็นลูกของพ่อตุลกับแม่การไง ที่บ้านเรารู้จักกันอ่ะ แล้วเด็กๆที่บ้านเราไปเที่ยวด้วยกันอ่ะ แล้วเราอ่ะจมน้ำอ่ะ
อ๋อ พอจำได้แล้วครับ
แล้วเราไม่ดีใจหน่อยเลยเหรอ โอ้ย คนช่วยชีวิตเสียใจเลยเนี่ย
ไม่รู้ดิ เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วปะ ขอโทษนะครับ ที่รู้สึกเฉยๆอะก็เชิญเลยนะครับ ตามสบาย อ๋อ เอ่อ ที่หลังเนี่ยให้เรียกว่าต้นนะครับ ชื่อเอกเลิกใช้มานานละ
ครับ หยิ่งตอนนี้ไม่เป็นไรหรอก แต่ต่อไปต้องชอบพี่นะ